วันนี้วันหยุดนะคะ แผนของแม่นิดก็คือว่าจะออกไปปั่นรถจักรยานนะคะ ให้ได้ระยะทางสักหน่อยแต่ว่าอุปสรรคก็คือวันนี้ ฝนฟ้าค่ะ ฝนฟ้ามันตกนะ มันตกแบบปล่อยๆอ่ะ ทีนี้แม่นิดก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ เพราะหันมามองในบ้านนะคะ ดูสิคะทุกคน ดูความรกของหญ้าที่มันขึ้นในฤดูฝนเนาะ นะคะ แม่นิดก็เลยว่าเดี๋ยวแม่นิดจะมาตัดหญ้าดีกว่านะคะ นะคะ เดี๋ยวดูนะคะทุกคน ฟืบ นี่ค่ะ แม่นิดจะพาไปดู ดูสิคะ มันก็สวยดีหรอกนะคะ ทุกคน มันสวยดีนะคะ แต่ว่าหญ้ามันยาวไปไหมอะคะทุกคน แล้วก็ คุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายเขาบอกว่าต้องเดี๋ยวจะเอารถตัดหญ้ามาตัดนะคะ แต่ว่า มันนานไม่ทันใจนะคะ วันนี้ไหนๆก็เป็นวันหยุดแล้วไหนๆจะให้ได้ อ่า ได้เหงื่อแล้วก็ได้งานด้วยนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่นิดจะตัดหญ้าเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ดูนะแม่นิดตัดหญ้าครั้งแรกนะคะ ผู้หญิงตัดหญ้านะ ตอนนี้กำลังสาธิตการเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะทุกคน ตอนนี้แม่นิดใส่น้ำมันเก้าห้าลงไปนะคะ เดี๋ยวดูปริมาณก่อนนะว่าใส่เข้าไปปริมาณไหน ปริมาณไหนคะคุณ
หนึ่งลิตร
ประมาณหนึ่งลิตรนะคะทุกคน รู้ได้ไงว่าหนึ่งลิตรล่ะคะ
มีขีดของมันอยู่
อ๋อ มันจะมีขีดของมันอยู่นะคะว่าหนึ่งลิตรนะคะ มีปริมาณบอกนะคะหนึ่งลิตร ใส่ลงไปปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลาย เพราะว่าเดี๋ยวแม่นิดจะเป็นคนตัดเองนะคะ วันนี้ นะคะ รำคาญนะคะ หญ้ามันขึ้นเร็วมากนะคะ แต่ว่ารถตัดหญ้ามันมันมาช้านะคะ รถตัดหญ้า คนตัดหญ้าไม่ว่างนะคะ จากนั้นใส่อะไรเข้าไปอีกคะ ขอโชว์หน่อยค่ะ ขอโชว์หน่อยค่ะ น้ำมันสองทีนะคะทุกคน สองทีใส่เข้าไปปริมาณเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่งฝาค่ะ น้ำมันเอเอเก้าห้านะเก้าห้าหนึ่งลิตร แล้วก็ สองทีหนึ่งฝานะคะ ใส่เข้าไปหนึ่งฝา สองทีจะเป็นตัวเร่งเหรอคะ
รักษาเครื่องยนต์
อ๋อ เป็นตัวรักษาเครื่องยนต์นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่คือเป็นการเสร็จกรรมวิธีเขย่าไหมคะ เขย่าเขย่าหน่อยนะคะ เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน เอ ปริมาณหนึ่งลิตรมัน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 กะไว้ตรงไหนคะ มันมีขีดให้เหรอคะ คุณ
โดยสายตา
อ๋อ ประมาณด้วยสายตานะคะ คุณผู้หญิง
ทดลองมาแล้วเคยวัดมาแล้ว
อ๋อเขาทดลองมาแล้วว่าประมาณเกือบเกือบเต็มนี่คือหนึ่งลิตรนะคะ ทุกคน นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตัดหญ้ากันนะคะ นี่จะมาสาธิตการสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าของเรานะคะ ขั้นแรกนะคะทุกคน เห็นสองอันนี้ใช่ไหมคะ ดันลงไปเปิดค่ะ มันเป็นน้ำมันกับโช้คนะคะ เขาบอก แล้วก็ ไปเปิดสวิตช์ แล้วก็สตาร์ทนะคะ ง่ายไหมคะทุกคน ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ลงมือตัดหญ้าได้เลยค่ะ มาทำกันค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้เราตัดหญ้าได้นาน แล้วก็สนุกนะคะทุกคนก็คือ หูฟัง เตรียมหูฟัง นะคะ แล้วก็เตรียมเพลงเพราะๆของเราไว้เปิด YouTube เพลงเพราะๆที่เราชอบนะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็ไป ลุยกันเลยค่ะ สภาพนะทุกคน สภาพ before นะคะ เดี๋ยว after นะคะ after เดี๋ยวแม่นิดจะตัดให้เตียนโร่งเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เพราะแม่นิดไปเปลี่ยนสายเอ็นมาใหม่นะคะ ไปเปลี่ยนสายเอ็นมาเมื่อกี้ไปตัดแล้วมันเหมือนเครื่องมันร้อนนะคะ คุณผู้ชายนะคะเขาก็เลย เขาเลยไปเปลี่ยนเป็นสายเอ็นให้ เดี๋ยวทดสอบดูนะ คุณผู้ชายบอกว่ามันเฟี้ยวมากเลยนะ เราก็ไม่รู้เรื่องแล้วเราตัดครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เริ่มตัดนะคะ มันไม่ถูกเนาะทุกคนก็คือ แบบกดคันเร่งตลอดเวลาบีบคันเร่งตลอดเวลานะคะ ที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องคือต้องบีบแล้วปล่อย บีบแล้วปล่อยค่ะ